สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ จากกรณีที่นายมงคลกิจสุขสินธรานนท์หรือว่าเต้สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไลโพสต์เฟซบุ๊กโดยอ้างว่า นายกรัฐมนตรีเซ็นคำสั่งปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์แล้วถึงเวลาสงครามของผู้แทนของประชาชนบวกประชาชนแล้วลุงคนดี วี เอส ประชาชน เรื่องนี้เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นที่ยืนยันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับว่า ไม่เป็นความจริงทีมงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่มีข้อเท็จจริงแบบนั้นนะครับแล้วนักข่าวก็ไปเจอกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็มีการสอบถามเรื่องนี้ว่าว่าอย่างไรถึงข้อเท็จจริงที่นายเต้มงคลกิจนั้นเนี่ยนะครับได้โพสต์เรื่องนี้ พลเอกประยุทธ์บอกว่า เรื่องนี้ไม่เป็นความจริงถามกับนักข่าวด้วยว่าเชื่อมันหรือคือเชื่อนายเต้ มงคลกิจเหรอ ที่พูดแบบนี้เนี่ยนะในขณะที่ทางด้านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับก็เดินทางเข้ามาประชุมสภาก็ปฏิเสธเรื่องนี้ก็บอกไม่ทราบนะครับแต่ก็คิดว่านายมงคลกิจนั้นไม่ได้มี ประสงค์ร้ายแต่อย่างใด ก็บอกว่า ส่วนตัวเองนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่ยังไม่ได้พูดคุยกับพลเอกประยุทธ์แต่พูดคุยกับทางด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแล้วตัวเองก็ยังเพิ่งทานข้าวกับทางด้านพลเอกประวิตรด้วย นะครับ แล้วก็บอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนบอกว่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยไปแอบอ้างสถาบันที่จะต้องการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีเนี่ยครับ ร้อยเอกธรรมนัสก็บอกว่าต้องแยกให้ออกการเมืองก็คือการเมืองอย่าเอาไปรวมกับเรื่องของสถาบันมันคนละเรื่องกันต้องรู้จักแยกแยะนะครับ ผู้สื่อข่าวถามทางด้าน ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยนะครับว่าแล้วเรื่องนี้เนี่ยนะครับถ้าถูกปลดจริงอย่างที่เต้เขียนเนี่ยนะจะรู้สึกอย่างไร จะกลับไปเหลือแค่ตำแหน่งสสใช่หรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสก็ตอบนะครับชัดเจนว่าตัวเองนั้นมาจากประชาชนนะครับการเป็นสสก็คือเป็นผู้แทนของประชาชนฉะนั้นเนี่ยนะครับ ทำอะไรก็ต้องคิดถึงผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนของประเทศเป็นที่ตั้งเสียงจากประชาชนคือเสียงสวรรค์ผมคิดแค่นี้ผมไม่ได้คิดเรื่องอื่นและในชีวิตก็ไม่ได้คิดจะมาเล่นการเมืองอยู่แล้ว ผู้สื่อข่าวก็ถามนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวลือต่างๆเนี่ยนะครับมันคิดว่ารุนแรงกับตัวเองหรือไม่อย่างไรร้อยเอกธรรมนัสก็บอกนะว่าตัวเองนั้นผ่านความเป็นความตายมามากพอแล้วในชีวิตฉะนั้นหนทางที่จะก้าวไปข้างหน้ามันจะเจอหลุมเจอบ่อเจอเหวเราก็ต้องมีความเตรียมพร้อมนะฮะ นี่ฮะ นักข่าวถามเรื่องของการโหวตลงมติไม่ไว้วางใจในการอภิปรายครั้งนี้นะครับ ร้อยเอกธรรมนัสก็บอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของบุคคลเป็นสิทธิ์ของสสไม่สามารถไปบังคับเขาได้นะครับ นี่ฮะ คือเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เนี่ยก็ต้องดูนะว่า จะมีใครดำเนินการอะไรอย่างไรกับนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือว่าเต้หรือไม่ เพราะเป็นการปล่อยข่าวเท็จ เป็นการปล่อยข่าวเท็จนะฮะ ว่านายกรัฐมนตรีนั้นเซ็นคำสั่งปลด ทางด้านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า นายกรัฐมนตรีก็ถามกลับนักข่าวเนี่ยนะว่าเชื่อมันหรือ ดังนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเต้มงคลกิจเป็นสสนะครับแล้วก็ปล่อยเฟคนิวส์เสียเองปล่อยข่าวปลอมเสียเองปล่อยข่าวเท็จเสียเองแบบนี้ น่าจะต้องมีคนไปยื่นอย่างน้อยก็ตรวจสอบจริยธรรมการเป็นสสของเต้มงคลกิจนะฮะว่ายัง เหมาะสมที่จะเป็นสสหรือไม่แต่อย่างที่บอกนะครับเต้อาจจะรู้ว่าตัวเองนั้นมีโอกาสเป็นสสได้สมัยเดียวก็แสดงลักษณะท่าทีที่แบบนี้แหละออกมาอย่างต่อเนื่องเรียกร้องความสนใจ นะฮะดูกันต่อสำหรับการเคลื่อนไหวของเต้มงคลกิจครับ
ดีค่ะ กรณี คุณเต้ปล่อยข่าวว่านายกปลดออกจากรัฐมนตรีช่วยอะค่ะ
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบอืม
ไม่ทราบครับ
ได้คุยกับพลเอกประวิตรเรียบร้อย เรื่องนี้ได้คุยกับทางพลเอกประวิตรหรือยังคะ
ไม่ครับผมไปธุระข้างนอกมาเพิ่งกลับ
อ๋อแล้วคุยกับนายกหรือยัง
เราที่ปล่อยออกไปตรงนั้นมีการสอบถามไหมคะว่าทำไมข่าวออกมาแบบนี้
เอาไม่เห็นครับยังไม่เห็น ยังไม่เห็นครับ
คุณเต้โพสต์อะค่ะสสเต้โพสต์ว่า
ยังไม่ทราบครับ
อ๋อแต่ว่าก็ยังไม่ได้
ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงนี่จะดำเนินการเอาผิดอะไรกับคนที่ปล่อยข่าวไหมครับ
รับสัญญาณจากนายก
คือ เต้เขาไม่ได้ประสงค์ร้ายอะไรกับผมคุณเอาผิดเขาเรื่องอะไร
แปลว่าไม่ติดใจคุณเต้แปลว่าเรื่องนี้มีที่มาที่ไปใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ทราบ
ท่านว่ามีมูลไหมคะ
ต้องไปถามคุณเต้เลยครับ
อืม
ท่านรัฐมนตรีครับแล้วมีหลังจากเมื่อวานได้คุยกับท่านนายกหรือยังครับ
คือผมก็ยืนยันว่า ผมไม่ได้คุยท่านนายก
ค่ะ
แต่ผมคุยกับท่านรองนายกที่เป็นหัวหน้าพรรค
ค่ะ ก็คือเข้าใจกันดีนะคะ
ตอนกลางวันเขาเพิ่งไปทานข้าวท่านรองนายก
อืม
แสดงว่าปัญหาที่เป็นที่เป็นรอยร้าวคุยกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะตอนเนี้ย
ก็ผมก็ยังยืนยันว่าผมคุยท่านรองนายก
แล้วคุยแล้วเข้าใจกันดีแล้วใช่ไหมคะ
แล้วแล้วแล้วเมื่อวานผมได้พูดหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
นะครับงั้น
แล้วท่านรองนายกว่ายังไงคะกับท่านเรื่องนี้
ผมผมแถลงข่าวเมื่อวานชัดเจนหมดแล้ว
ท่านธรรมนัสขามีการพูดทำนองว่าเหมือนท่านแอบอ้างสถาบันเกี่ยวกับเรื่องการ
ไม่
อย่าไปถามเรื่องประเด็นนี้นะครับการเมืองเราต้องแยกให้ชัดเจนการเมืองคือการเมือง อย่าดึงสถาบันลงมาเล่น
ท่านรัฐมนตรีครับแล้วหากที่ท่านมงคลกิจโพสต์มาเป็นเรื่องจริงตรงนี้เราจะทำยังไงต่อครับ
ผมคำตอบผมเมื่อวานชัดเจนทุกเรื่องแล้ว
ก็
นะครับ
ก็คือกลับไปเป็นสส
สสอย่างเดียว
อย่างเดียว
ผมมาจากประชาชนนะครับ การ
ที่คุยกับหัวหน้าพรรคล่าสุดที่ท่านให้คำแนะนำหรือคำเตือนอะไรบ้างไหมครับ
คือผมผมยืนยันตามคำแถลงการหรือคำอะไรที่ผมให้ข่าวเมื่อวานนะครับและไม่มีประเด็นอะไรใหม่เลย นะครับ
ท่านรัฐมนตรีคะถ้ามันเป็นเรื่องจริงคิดว่าจะได้รับความเป็นธรรมเรื่องนี้ไหมคะ
เราเข้าสู่เวทีการเมืองแล้วเนี่ยนะครับ อย่าไปคิดมาก ในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับ เราคือตัวแทนของพี่น้องปวงชนชาวไทย เพราะฉะนั้นคุณจะทำอะไร ก็ต้องคิดถึงผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองและพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้ง เสียงจากประชาชนคือเสียงสวรรค์ นะครับผมคิดแค่นี้ผมไม่ได้คิดเรื่องอื่น แต่ชีวิตก็ไม่เคยคิดจะมาเล่นการเมืองอยู่แล้วนะครับ
ท่านค่ะแล้วกรณีที่เขาบอกว่าเหมือนท่านแอบอ้างสถาบันในการคุยกับ
ค่ะ
นี่ถามอีกแล้วอย่าอย่าอย่าเอาเรื่องสถาบันมายุ่งกับการเมืองนะครับต้องรู้จักแยกแยะนะครับ
นายกตรงนี้ค่ะอ้างการอยาก ค่ะ
กระแสวันนี้คิดว่ามันรุนแรงกับตัวเองไหมคะ
ผม ผมผ่านความเป็นความตายมามากพอแล้ว ในชีวิตผม เพราะฉะนั้นหนทางที่จะก้าวไปข้างหน้า มันจะมีหลุมมีบ่อมีเหว เราก็ต้องมีความเตรียมพร้อม นะครับ
จะส่งส่งผลต่อการโหวตนะครับวันเสาร์นี้
อันนี้ไม่ทราบครับ
หากหาก
มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเราไม่สามารถไป นะครับ
หาก
บังคับเขาได้
หากกระแสข่าวนี้เป็นความจริงก็แปลว่าท่านกับท่านนายกเองก็คือมีปัญหากันชัดเจนใช่ไหมครับ
ก็มีแต่กระแสข่าวผมยังไม่ได้คุยท่านนายก
ในฐานะเลขาของพลังประชารัฐนี่คือจะรวบรวมเสียงหนุนท่านนายกต่อไปใช่ไหมครับ
ผมพูดเสมอว่าทุกอย่างอยู่ที่ท่านหัวหน้า อยู่ที่ท่านหัวหน้าที่จะให้นโยบายอย่างไรแต่ทุกอย่างอยู่ที่ นะครับเอกสิทธิ์ นะครับเป็นสิทธิ์ของ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่ละท่านว่าจะตัดสินใจ ในเรื่อง เสียงในสภาอย่างไร เราไปครอบงำเขาไม่ได้หรอกครับ ผมเชื่อว่าสสทุกคนกว่าจะเป็นสส เขาผ่านอะไรมาเยอะ มีทั้งองค์ความรู้ประสบการณ์ในชีวิต แต่ผมเชื่อว่าวิถีชีวิตของการเป็นนักการเมือง ประชาชนจะเลือกคุณหรือไม่เลือกคุณในสมัยเลือกข้างหน้าเนี่ย มันอยู่ที่พฤติกรรมของคุณ ว่าคุณทำงานดูแลพี่น้องประชาชนคุณหรือเปล่า นะครับ
ค่ะ
ท่านท่านถอดใจไหมคะจากปัญหาเหล่านี้จะทำให้ท่านลาออกไหมคะปัญหาที่รุมเร้าท่านเช่นนี้
ค่ะ
ลาออกจากอะไรครับ
จากการเป็นรัฐมนตรีตรงนี้ค่ะมันจะทำให้ท่านถอดใจไหมคะกับปัญหาที่รุมเร้า
ผมไม่ยึดติดกับตำแหน่งหน้าที่ผมพูดมาเสมอนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณ
บ
ค่ะ
ค่ะ